สวัสดีครับ มาแล้วครับ เมนูกระแสแรงของปีนี้ครับ ไข่พะโล้ครับ ไข่พะโล้มโนสูตรวันนี้นะครับ ใช้หมู3ชั้นครับ 1 กิโลครับ คากิบครึ่งกิโลครับ เต้าหู้ครับ รากผักชี10รากครับ กระเทียมไทย3หัวครับ พริกไทยขาว1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว4ขีดครับ ซีอิ๊วขาว6ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ2ช้อนโต๊ะ เกลือ1ช้อนโต๊ะ ผงพะโล้2ช้อนโต๊ะ และขาดไม่ได้ครับ ไข่เป็ดต้ม10ฟองครับ ใครจะใช้ไข่ไก่ก็ได้นะครับ เริ่มกันดีกว่าครับผม หั่นเต้าหู้กันก่อนครับ ก็จะหั่นเต้าหู้เป็นชิ้นยาวตามนี้นะครับ 1ก้อนจะหั่นออกเป็น4ชิ้นครับ แต่ใครชอบหนาก็ตามสะดวกครับ หรือใครจะหั่นเป็นทรงสามเหลี่ยมก็ได้นะครับ ใครจะใช้เต้าหู้พวงหรือเต้าหู้ชนิดอื่นก็ได้ครับ ตามใจชอบครับ หั่นเสร็จแล้วพักไว้ครับ จากนั้นมาหั่นหมู3ชั้นกันครับ เป็นชิ้นหนาประมาณ1นิ้วครึ่งนะครับ เวลาต้มออกมาแล้วก็จะได้สวยงามนะครับ แล้วก็เนื้อก็จะมีความชุ่มฉ่ำครับ นำหมู3ชั้นครับ ไข่ต้มครับ มาเคล้าด้วยซีอิ๊วดำแล้วก็ผงพะโล้1ช้อนโต๊ะนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ จนสีสวยเสมอพักไว้ก่อนครับผม จากนั้นจะมาโขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยครับ โขลกให้แหลกเข้ากันดีครับ ได้แล้วก็ตักพักขึ้นไว้ครับผม จากนั้นมาตั้งกระทะครับ เรามาทอดเต้าหู้กันครับ ใช้ไฟกลางนะครับ ทอดไปเรื่อยๆครับ พอสีเริ่มสวยแล้วนะครับ เราก็เร่งไฟครับ เพื่อไล่น้ำมันออกส่วนหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ตักพักขึ้นไว้ก่อนครับ เครื่องต่างๆของเราก็พร้อมแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาลงมือทำพะโล้กันเลยครับ ตั้งกระทะครับ กระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันครับ น้ำมันร้อนครับ ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่โขลกไว้นะครับ ลงผัดจนสุกหอมเลยครับ สุกหอมดีแล้วนะครับ เราก็ใส่ผงพะโล้ลงไปครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ ผงพะโล้ใส่แค่1ช้อนโต๊ะพอนะครับ จากนั้นนะครับ ผัดให้หอมครับ หอมดีแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงครับ จังหวะนี้นะครับ เบาไฟลงนะครับ อย่าใช้ไฟแรงครับ ไฟกลางค่อนข้างอ่อนก็จะดีครับผม ค่อยๆผัดครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ จนน้ำตาลนี่เหนียวหนืดสีใสเข้มนะครับ แล้วเราก็จะเติมซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ แล้วก็เกลือลงนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วใส่หมูลงครับผม ผัดให้หมูสุกครับผม พอหมูสุกแล้วก็เติมน้ำลงครับผม พอท่วมหมูพอนะครับ ปล่อยต้มให้เดือดครับผม จากนั้นตั้งหม้อครับผม อีกใบหนึ่งครับ ใส่ไข่เป็ดลงก่อนนะครับ แล้วก็หมูพะโล้ที่เราต้มไว้สักครู่นี้นะครับ แล้วก็เติมน้ำครับให้พอท่วมหมูนะครับ ตั้งไว้ครับให้เดือดครับ พอจังหวะที่เดือดแล้วนั้นเราก็ค่อยๆช้อนฟองออกนะครับ เพื่อที่ว่าน้ำพะโล้ของเรานั้นจะได้ไม่ขุ่นครับ ปล่อยเดือดสักครู่หนึ่งแล้วจึงปรับไฟให้เป็นไฟอ่อนนะครับ ปล่อยเคี่ยวไว้นะครับ ประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับผม พะโล้ยิ่งเคี่ยวนานยิ่งอร่อยครับ เอาละครับ ทีนี้มาดูกันนะครับ หลังจากที่เราต้มไปแล้วนะครับ 1 ชั่วโมงครับ เราจะได้พะโล้เป็นอย่างไรนะครับ นี่เลยครับ เราก็จะได้หมูที่สี สวยนะครับ ไข่ก็สีสวยดีครับผมลองหั่นดูนะครับ เนื้อหมูก็ชุ่มฉ่ำดีครับ สีสวยด้วยนะครับ แต่ยังไม่เปื่อยมากครับ ไข่ก็สีสวยครับ แต่ยังไม่เข้มดีครับ คากิก็เด้งดึงดีครับผม แต่ยังไม่เปื่อยมากครับ เต้าหู้ก็ฉ่ำน้ำพะโล้ดีนะครับ ก็อร่อยใช้ได้ครับ แต่ถ้าอยากจะให้เข้มข้นนะครับ เราก็ต้องเคี่ยวเพิ่มครับทำหลายๆรอบนะครับ เพื่อความอร่อยมากขึ้นนะครับ ลองทำกันดูครับ ง่ายๆครับ อร่อยด้วยครับ